สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็สำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 1.1.0.5 นั่นเองนะฮะ ก็ถามว่าทำไมไม่เล่น 1.1.0.9 ล่ะ โหลดไม่ได้ฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยไป ซื้อของแท้มาก็ได้นะ เอาละฮะสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาถางป่ากันนั่นเองไม่ใช่ละ ฟาร์มข้าวนะ ได้ถางป่าดีกว่าไหม เฮ้ยเราเก็บผิดที่เก็บผิดที่ วันนี้ก็มาถางป่านะฮะถางป่าทำไมเราก็จะถางไปทำไมคลิปน่าเบื่ออะไรประมาณนั้นนะ คือ ถางป่าเหรอไม่รู้ว่าอันนี้คือผมเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วก็มาเล่นนะ แล้วก็ได้แบบเตียงมันก็กลายเป็นสีอะไรว่าสีแดงสีแดงแล้วผมก็ไปฆ่าแบบฆ่าพวกแกะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ปรับมาเป็นเวอร์ชันนี้ก็มันจะได้เรียบร้อยแล้วนะฮะเตียงนี้ นะ ก็ไม่เอาทิ้งก็แล้วกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกมาเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะปุ๊บเราต้องการเหล็กผม พออะไรวะพออันนี้พังพอ ขวานสองอันนี้พังผมก็จะ แบบ จุดตัดแล้วนะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอประทานโทษนะเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปก่อนนะ มาต่อกันเลยนะครับนะ อ่ะลืมครับสติ๊กปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมที่เราลงไปนะจำได้ไหม คือไม่ได้ลงไปทำอะไรแล้วนะเหมืองนั้น ไม่ได้ลงไปทำหาอะไรแล้วแป๊บเดียวก็พังนะ เอามา เรามาเอา ขวานที่มันแบบขุดเร็วแรงทะลุนรก มากกว่าแฟตเอ้ยไม่ มากกว่าฟาส8เราต้องใช้มือทุบฮะ เขาไม่เปลืองฮะเราจะตัดไปยาวๆเลยฮะ ตรงนี้ก็ หมดแล้วใช่หรือเปล่าใช่แล้วหมด หมด แล้วหมดแล้วหมดแล้วอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนะ ต่อไปก็ อันนี้ใช่ไหม อึ๊บ อึ๊บ นะ ไม่เป็นไรฮะเราก็ขุดไปนะเอ้ยไม่ตัดไปดิ ตัดไม้นะตัดไปเรื่อยๆนะ ได้แอปเปิลมาด้วย ชึบชึบเอาละ ต่อไปก็ ตัดตรงที่มันอยู่ผมเกลียดต้นแบบนี้มากเลยนะ คือถามว่าถ้าผมจะถางป่าไปทำไม นะคือถางไปเฉยๆเพราะว่า มันแบบทำให้แหลกอะไรประมาณนี้นะ คือผมได้ก็ตรวจสอบมาแล้วแหละนะคือตอนที่เราใช่ไหมที่เราแหลกโคตรๆเลย เล่นเอาชีวิตรอดก็แหลกคลิปก็แหลกอะไรประมาณนี้แหลกไป2 เท่าโอ้โห บ้า นะ ต่อไปก็ตัดตรงนี้ ปึ๊บ เราต้องตัดให้ครบฮะ ชึบชึบ เรียบร้อยเอาตรงนี้ก็แล้วกัน เอาละ ใกล้เสร็จแล้วนะ ชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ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  เอาละใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วฮะ ชึบอะชึบอะชึบนะฮะอะชึบอะชึบอะชึบอะ ชึบชึบชึบมาเรียบร้อย เชียบช้อยชิบช้อยเอาละแป๊บหนึ่งนะตัดคลิปไปก่อน เอาฮะก็เมื่อกี้ก็ได้ตัดคลิปไปเฉยๆนะมาต่อกันเลยนะ ปึ๊บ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  ตัดตรงนี้ก่อนใช่ไหมตัดไปเลยตัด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 ไปเลย ตัดไปเลยฮะตัดไปเลย ตัดตัดตัดนะฮะตัดตัดไปเลยนะอย่าเรียกว่าขุดนะขุดนะมันแบบ ขุดนะมาขุดหินอะไรประมาณนี้นะ สะกดให้ถูกนะคำว่าหินนะอย่าสะกดไปยาวนะ อย่าสะกดยาวนะอย่าสะกดยาวนะ เรียบร้อย ชิป เรียบร้อยตรงนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะ เราจะมาตัดให้หมดเลย อึ๊บ นะฮะก็ถามว่าทำไมผมไม่แคสในคอมอีกอะคือบางคนอาจจะไม่ชอบในคอมก็ได้เพราะมันไม่มีเสียงมันเงียบอะไรประมาณนี้ ถ้าจะใส่เสียงเพลงก็เข้าไปก็ไม่มีแอปตัดต่ออะไรประมาณนี้ คือขี้เกียจตัดต่อเนี่ยนะ นะ ก็ช่างมันเถอะฮะฟังไป แบบนั้นก่อนก็ได้นะฮะ แล้วค่อยมาฟังแบบ แบบมีไมค์อะไรประมาณนี้ทีหลังนะ คือตอนนั้นผมสมัครเซิร์ฟไม่ได้ประมาณนี้ ก็หัวร้อนนะหัวร้อนนะสมัครเซิร์ฟไม่ได้หัวร้อนนะไปเล่นเอาชีวิตรอดแม่งเลยนะ ปึ๊บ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  คือถ้าถามว่าผมเล่นในอะไรผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะ บางคนอาจจะงงๆว่าผมเล่นในไหนผมเล่นในโน้ตบุ๊กฮะ ผมก็ได้น่าผมน่าจะเล่นแบบพี่เต้อยู่นะคือผมไปดาวน์โหลดมาแล้วนะ คือใครที่อยากจะให้ผมสอนลง map พี่เต้ในคอมก็ คอมเมนต์มาได้นะลงได้ทุก map เลยฮะลงได้ทุก map เลยนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมืดแล้วนะเราต้องรีบไป นอนหลับฝันดีก่อนนะแล้วเราค่อยแบบ ตื่นมาอีกครั้งหนึ่ง คือผมอยากจะรู้จริงๆทำไมแอปนี้พออัดไปแล้ว มันโคตรแหลกเลย นะ คือเล่นตอนนี้ถ้าถามว่าผมลื่นไหมก็ลื่นนะ ลื่นมาก ลื่นอย่างนี้ก็ยังลื่นเลย อ่ะนอนได้ละ นอนนอนนอนนะนอนนอน ปึ๊บไปตัดต่ออ่ะ ไม่พังเราไม่หยุดฮะเราไม่หยุดนะไม่พังเราไม่หยุด ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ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  เรียบร้อยตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยไปด้วยเอ้ยเจอเหมืองเฮียเราน่าจะใช้เหมืองนี้ในการลงครั้งใหญ่นะฮะเดี๋ยวค่อยมาลงครั้งใหญ่เลยประมาณนี้นะ เอาไว้ EP ที่10อะไรประมาณนี้ อึ๊บ ปึ๊บ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอประทานโทษด้วยนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเสร็จไปอันที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ย ม อืม อืม อืมฮะ ใกล้เสร็จแล้ว โอ้ยอะไรจะใกล้เสร็จเร็วขนาดนี้ โอ้ เราแค่รอแอปเปิลฮะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยลงมาเก็บอีกทีก็แล้วกัน ตอนนี้รู้สึกว่าที่นี่น่าจะโล่งเกือบโล่งแล้ว นะ เกือบโล่งแล้ว โอ้ ไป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 รีบตัดรีบตัดนะ จะได้รีบอัดคลิปเสร็จอะไรประมาณนี้นะ พออัดคลิปเสร็จแล้วก็ เออ ก็งั้นนะ ก็ไปเล่นเกมอื่นอะไรประมาณนี้ ชิบ ปึ๊บอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย ชิบ กินอีก ชิบ ปึ๊บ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  ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วทำไมผมพูดแต่ ทำไมใกล้เสร็จแล้วทำไมใกล้เสร็จแล้ว เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆนะเดี๋ยวคลิปนี้ถ้าน่าเบื่อไปก็ต้องขอประทานโทษกันด้วย เพราะว่าไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะแคสอะไรประมาณนี้คือตอนนี้ติดในคอมมาก ติดมาก ติดเกมในคอมมากนะถ้าจะ cast ก็น่าจะ cast อยู่นะเดี๋ยว cast ให้นะเดี๋ยว cast ให้ ถ้าใครที่อยากจะให้ผมเล่น cast ในคอมก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะผมจะ cast แค่วันนั้นนะแค่ถึงวันที่ ตอนนี้ใครน่าจะหลายคนน่าจะเปิดเทอมไปแล้วนะหลายคนน่าจะเปิดเทอมไปแล้ว คือตอนปิดเทอมนี้เป็นโอกาสของนัก cast เกมที่จะพุ่งยอด subscriber เลยนะ เพราะว่าไม่มีคนไปไหนใช่ไหมก็แบบมานั่ง cast เกมคนก็เข้ามาดูเยอะอะไรประมาณนี้มีคนรู้จักเยอะนะ ชิปนะผม ตอนปิดเทอมเนี่ยก็ผมก็ได้รู้จักคนเยอะเหมือนกันนะทางออนไลน์นะ ผมก็ได้รู้จักเยอะมากเลยนะ คือผมชอบเวลาตอนปิดเทอมมากแล้วก็ชอบเวลาตอนเรียนมากใครที่ไม่ชอบก็ ไม่ใช่เด็กติดเรียนนะผมคนละเรื่องเลยนะเรื่องเรียนก็กับผมนะมันคนละเรื่องเลยนะ และเกรด4ทุกวิชานะครับมันคือคนละเรื่องผมโง่การเรียนมากเกรด4ทุกวิชาอะไรประมาณนี้นะ เก็บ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 ฮะ ต่อไปไปไหนดีเลือกนะเลือกไปทางนี้ก็แล้วกัน ขวาซ้ายร้ายดีอ้าวอะไรวะ ขวาซ้ายร้ายดีขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายร้ายขวาดี ซ้ายร้ายขวาดีดิ โอ้ รู้สึกว่าไม้ขาวน่าจะเยอะนะและผมก็รู้สึกว่าผมได้ยินเสียงซอมบี้ มันจะมาตอนไหนผมพร้อมหมดเลยนะมันจะมาลอยหลังผมก็ช่างอ่ะ ผมจิตสัมผัสนะฮะ ชึบ กลับบ้านกันดีกว่านะ แล้วเราไปตัดตรงนี้ คือผมบอกไว้ว่าถ้าอันขวานไม่พังก็จะไม่หยุดใช่ไหมผมก็จะไม่หยุดฮะผมก็จะไม่หยุด เราจะไม่หยุดเราจะไม่หยุดนะฮะเราจะไม่หยุดเราจะไม่หยุดเราจะไม่หยุดพูดไปอย่างนี้ฮะ คือใครที่อยากจะหาเพลงงั้นผมก็ อยู่ไหนอยู่ไหนออกมาสักดีๆ เตรียมดาบไปแล้วนะหำนะ ก็เตรียมดาบไปแล้วไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกนะ ชึบชึบ ปึ๊บ อึ๊บ โอ้โอ้โอ้รู้สึกว่าหน้าจอจะสปีนนิดนึงจะสปินไร้เหล่าจะเป็นไร้เหล่าบินไร้เหล่าบินหรือเปล่าบินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ คือเมื่อวานนี้ผมเล่นเซิร์ฟแชมป์เล่นเซิร์ฟแชมป์ไปเล่นเซิร์ฟแชมป์มาก็คิดออกว่าเอ้ยเล่น Murder ดีกว่าก็ไปเล่นนะไปเล่น Murder ก็ไปเล่นอะไรอีกหลายอย่างเลยฮะไปเล่นเบสบอลพี่แชมป์ เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่นอะไรอีกว่าไปเล่นสกายวอล ก็สนุกนะสนุกมากเลยแหละนะ คือผมอยากจะรู้ คือผมน่าจะเจอพี่เต้ด้วยนะ ผมน่าจะเจอพี่เต้ด้วยแหละเซิร์ฟเสกสินนะเสกสิน .com หรือ .net เนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน ผมว่าผมน่าจะเจอพี่เต้ไม่งั้นตัวปลอมหรือตัวจริงช่างนะฮะแต่ผมว่าน่าจะเป็นตัวจริงเพราะว่าพี่เต้เขาบอกว่าจะเล่นเซิร์ฟนี้นะ เล่นเซิร์ฟนี้นะผมก็แบบ ช่วยดักปักใจประมาณนี้ ก็เลย ยังงั้นไงฮะ คือใครปิดเทอมเอ้ยใครเปิดเทอมแล้วช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ใครปิดเทอมแล้วช่วยคอมเมนต์นะฮะปิดเทอมแล้วก็ปิดเทอมอะไรปิดเทอมแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะปิดเทอมแล้วช่วยคอมเมนต์ด้วย เพราะว่าผมอยากจะรู้จริงๆว่าปิดเทอมพวกคุณปิดเทอมตอนไหนน่ากรุงเทพน่าจะแบบเปิดไปนานแล้วแหละน่าจะเดือนที่แล้วมั้ง น่าจะเดือนน่าจะเป็น น่าจะ2 พฤษภาไหมน่าจะ2 พฤษภาไหมแต่ ผมเปิด16นะผมเปิด16นะผมเปิดวันที่16อัดวันนี้ก็ต้องลงวันนี้ฮะอัดวันนี้จะให้ไปลงวันไหนฮะ คิดดูว่าอัดวันนี้จะให้ไปลงวันไหนฮะ คลิปนี้มาแค่ถางป่าแค่นั้นเองไม่มีอะไรลงอะถ้าน่าจะมีอะไรลงก็น่าจะแบบทำฟาร์มก่อนนะอยู่ทำฟาร์มก่อนนิดนึงนะ โล่งนะโล่ง โล่งแล้วโล่งแล้ว เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมไปทำฟาร์มข้าวเลยไหมไปทำฟาร์มข้าวกันเลยดีกว่านะคือการถางป่าไว้แค่นี้พอนะ จะถางเยอะฮะยังไม่มีวิวอะไปกันดีกว่านะไปถางป่ากันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ไปทำฟาร์มนะไปทำฟาร์มนะ เรามีเหล็กแล้วเรามีอะไรแล้วเราก็ไปทำได้เลยนะ ไปไปไปเร็ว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 อึ๊บ เก็บของฮะเก็บของ เก็บของก็ดีกว่าเก็บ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  อึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ คือมันสามารถปั๊มของได้คือท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงว่า ผมจะปั๊มของอีกแล้วเพราะว่ามันไม่สามารถปั๊มของได้ก็ถ้าถามว่าเสียใจไหมไม่นะไม่เสียใจนะเพราะว่า ก็ดีนะที่มันปั๊มของไม่ได้ก็จะ ดีนิดนึงนะประมาณนี้ ผลผลิตก็เก็บไปนะ ก็ได้เลยมาก็เก็บไปฮะเก็บไปจุ๊บป้าบนะแล้วก็ของที่นะครับแล้วก็เก็บไว้ตรงนี้นะเก็บไว้ตรงนี้นะ ก็ ปุ๊บพวกนี้ก็เก็บไว้ตรงนี้แหละอย่าเพิ่งจัดของเลยฮะ จัดของไปก็ไม่รู้ว่าจะจัดไปทำไมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะขั้นแรกนะแล้วเราออกไป ครับ เอาเก็บไปก่อนนะพวกนี้ ปึ๊บ ไปครับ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 มันเรียกว่าถังนะไปครับ ไปครับทำมานะ ปึ๊บ ปึ๊บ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 เรียบร้อย ต่อไปก็เก็บของนะ61ใช้ไปแค่3ต่อไปผมว่าที่นี่น่าจะมีน้ำนะผมว่าที่นี่น่าจะมีน้ำแต่ตอนนี้มันมืดแล้วนะเราต้องรู้จักเซฟไว้ก่อนนะเรามานั่งลมชมกินลมชมวิวกันดีกว่า เอาแล้วพระอาทิตย์มันอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยแม่ครับไม่มีพระอาทิตย์ด้วยเหรอ มันน่าจะมีนะ คือมาครับมันน่าจะมีพระอาทิตย์ใช่ไหม ผมคิดถูกไหมมาครับมันมีพระอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ มาครับมันก็มีพระอาทิตย์นี่หว่า นอนได้แล้ว มา อันนี้ต้องมีทำปกคลิปแน่นอนอะปกคลิป ชึบต่อไปก็เป็นการ เอาผลผลิตออกมาฮะแล้วก็ เอาไม้มาสักระยะนี้นะแล้วก็ เราต้องได้แบบครับไม้ยาวๆแน่นอนชึบชึบ ปึ๊บปึ๊บ ไปตักน้ำฮะผมเคยเห็นบ่อน้ำอยู่ที่นี่ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ทุยไม่ใช่แล้วนะบ่อไม่ครับไม่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ยกเว้นที่ทะเลทรายผมเรียกมันว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใครที่เรียกมันว่าอะไรก็ช่างมันนะผมเรียกมันว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มันเหมือนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะมันเป็นแบบตั้งอยู่แบบตรงทะเลทรายอะไรประมาณนี้ มันน่าจะแบบเหมือนเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ผมว่าจะไปเล่นดีกว่านะเบสบอลเบสบอลในคอมผมว่าจะไปเล่นอีกอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นทำไมนะแต่ก็จะไปเล่นอีกอยู่นะ ต่อไปก็เป็นการเอา การครับ นะ ครับนี่มาครับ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  แต่มันชุดแล้วก็ อึ๊บปึ๊บปึ๊บเปาะ เรียบร้อยต่อไปก็ทำแบบนี้ จึ๊บ โป๊ะจึ๊บ โป๊ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  เรียบร้อยต่อไปก็เป็นการ เราจะทำฟาร์มกะระยะว่าเราจะทำฟาร์มตรงไหนอะ ผมรู้นะผมจะทำฟาร์มตรงนี้ ชิบชิบอะไรประมาณนี้ต่อไปก็ เราต้อง เอาดินนะเราเอาดินไปนะ เอาดินไปนะ ชิบ ชิบ ชิบชิบ ชิบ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  ชิบ ชิบ ชิบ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 ใกล้เสร็จแล้วเอ้ยอะไรวะ ตรงนี้ไปก็แล้วกัน ช่างมาเถอะนะ เราจะเปลืองอะไรทอดไปก็ช่างมันนะเพราะเรามีของเยอะอะไรประมาณนี้นะ คือประสบการณ์ที่จะได้เล่นแบบพี่เจแบบไม่บั๊กก็ ใครมีประสบการณ์นี้ก็ คอมเมนต์มาได้นะที่เคยเล่นแบบพี่เต้ประมาณนี้นะ ผมก็ได้เคยเล่นเป็นครั้งแรกนะ อึ๊บ ต่อไป ก็ขุดไปนะขุดแล้วก็เอาไปอุดดินไว้นะเอาไปอุดไว้เดี๋ยว EP หน้าค่อยมาทำเอาไหมหรือว่าจะทำ EP นี้ทำ EP นี้ก็แล้วกันนะขี้ไปทำ EP อื่นนะเพราะว่า EP อื่นกลัวแบบ ไม่ได้มาอัดอะไรประมาณนี้นะ ใครที่รอเอาชีวิตรอดถ้ามานานถ้ามาช้าก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ใครที่รอชีวิตรอดนะใครที่ไม่รอก็ไม่เป็นไรฮะผมไม่ห่วงนะผมไม่รู้แหละว่าใครรอ แต่ว่าผมกะระยะไปเท่านี้ ปึ๊บโอ้ ต่อไปก็เป็นวิธีเดียวนะที่จะ ได้นะผมนึกว่าแต่ Enderman นะ ก็คือการทำแบบนี้ฮะ ปุ๊บนะ ใช้แค่นี้ก็พอนะถ้าเป็นในคอม Achievement มันจะขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันไม่ขึ้นนะน่าจะเสียดายมากเลยนะ ไม่ได้เห็น Achievement get นะฮะก็ชึบแต่เราต้องทำมา4บล็อกฮะ1 2 3 4แบบนี้ฮะ กะไว้บล็อกหนึ่งเพื่อแบบ อ๋อนี่ฮะก็เป็นทางเข้าอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็1 2 3แล้วก็4 5 5แล้วก็ปึ๊บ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 ผมชอบทำฟาร์มแบบนี้นะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ้าวพังแล้วเหรอโอ้ใช้ได้ง่ายมาก พังง่ายมากโอ้หรือว่าจะพังยากมากกว่านี้นะ ถ้ามันพังง่ายอย่างเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อืม อืม เออ ปึ๊บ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 เรียบร้อย วันนี้ก็ยาวๆไปฮะยาวๆไปนะ30 นาทีแน่นอนนะ ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบ ชึบต่อจะปิดไฟฮะแล้วก็เอาตรงนี้เป็นทางเข้านะ แล้วก็เอาท็อต เมื่อกี้ได้ยินเสียง creeper นะ ผมว่าคงไม่ใช่มั้ง ปึ๊บแล้วก็กันตรงนี้ไหมฮะ เผื่อมันมีcreeper แล้วก็ไอ้พวกตัวป่วนอะไรประมาณนี้มาก็กันไหมฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าอ่ะ แล้วก็เอาพวกไม้อ่ะเอาไม้มานะ ปึ๊บ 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 นะ ชึบ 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 เรียบร้อยอ่ะ ชึบ ชึบชึบชึบถ้าคลิปนี้เงียบอะไรก็ขอประทานโทษกันด้วยเพราะว่าวันนี้ก็ รู้สึกเหนื่อยๆอยากนอนเลย ต่อไปก็เรามาวางกันดีกว่าฮะ ปึ๊บ อ๋อรู้สึกสบายว่ะรู้สึกดีว่ะที่ไม่ได้วางอะไรประมาณนี้ ก็จะรู้สึกดีแล้วนะ ชึบเอาชิบหายแล้วไง ต่อไปก็เอาท็อตมาวางอ่ะ ทำไมเก็บท็อตไม่ได้วะโอ้ยวะเครื่องของกูทำไมกากจังวะเล่นเอาชีวิตรอดยังแหลกเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ยกากชิบหายเลยเครื่องเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ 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 ชึบ ชึบ ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นอันเทส เรียบร้อยแล้วก็แค่ปักท็อตเพิ่มในบ้านแล้วก็เก็บท็อตไว้ แค่นี้ก็เป็นการอันจบคลิปไปอันที่เรียบร้อยแล้วนะ ชึบ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็ งั้นนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย